โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ Display Steel อยู่ในเกมมา เราไม่เล่นเกมนี้มานานแล้วเนาะ ก็ ผมได้ ปล่อยจรวดไว้ ทิ้งไว้ นะ โอเค เริ่มกัน ทำไมนานจัง โอเค เนี่ย ไป ผมแอบเล่นได้ ไอ้ดำเนี่ยมาฟังเสียงเวลามัน โดดนะครับ ปึ๊บ <laughs> ดูดิ ไอ้เหี้ยกูตลกเสียงเวลาผ่านเนี่ย ไอ้เหี้ยจะขึมเกินไปแล้ว โอเค เฮ้ยยีราฟเฮ้ยอยาก <gasps> ได้ยีราฟมาแล้วอยากได้ยีราฟมานานมากเลย เฮ้ยแต่มันก็เหมือนเดิม เฮ้ยแต่ยีราฟเหมือนเดิมอะ เฮ้ยแต่ชอบนะมันเท่ดี งอกแงกงอกแงก ดูหัวมันดิโอเคฮะ เราก็มาทำการปล่อยจรวดรอเลยดีกว่า นะฮะโอเคอุ้ยเกือบโดน โอเค เราจะมาเล่น part นี้จะมาเล่นกับไอ้คอยาวนะฮะ โอเค ไปต่อ เฮ้ยหัวเกือบ โอเคปล่อยให้มันลอยไป ต้องงองต้องงอง ลงพื้นดิ โอเค ต่อไปต่อไป ชึบชึบชึบ โอเคฮะต่อไปครับ239ผมไม่แน่ใจว่าเกมมามันจะแบบเล่นได้นานถึงกี่ part นะฮะ แต่ผมมั่นใจว่าน่าจะประมาณ 10 กว่า part ได้เพราะตัวละครมันมีทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวผมดูก่อน41 ตัวแล้วผมมึงได้แค่10 ตัว ผมว่าเกมเนี้ยนานชัวร์ แต่มันก็เกมสนุกดีนะ มันก็ลอยแววอะอุ๊ what the fuck โอเค เยี่ยมมากเฮ้ยสูงสูงอันนี้สูง โอเคไม่เลยโอเคเยี่ยมมากเฮ้ย244มันอยู่ใกล้นี่เกินไปเปล่า โอเคลงอย่างนิ่มนวลนะจ๊ะ โอเค ลงอย่างนี้นิ่มนวลนะจะ246แล้ว โอเค เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด โอเค ลงอย่างนี้ มันไม่เหมือนยีราฟ มันเหมือนยีราฟใส่กระดองเต่าบินได้อะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย จะถึงที่ถ่ายรูปแล้ว เห็นแวบๆ จะถึงที่ถ่ายรูปแล้ว ใช่ป่าวะ น่าจะใช่ กูว่าใช่วะ ที่ถ่ายรูปชัวร์ โอเค มันจะมีเตือนไหมเนี่ย ก็ที่ถ่ายรูปแหละ โอ้ What the fuck โอเค ค่อยๆลง ใช่ น่าจะที่ถ่ายรูป โอ้ย แหลก แหลก ทำไมแหลกวะ ทำไมแหลกวะ เอ้ย เป็นป่าสวยว่ะ โอเค 254 แล้ว part นี้น่าจะเล่นถึงประมาณ 270 ป่ะ นะ ประมาณนั้นนะ 270 เอ้า ทำไมไม่ถึงที่ถ่ายรูปแล้วบินเข้าป่าเฉย บินเข้าป่าเฉยป่าวะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย มีเสียงเพลงด้วยว่ะ โอ้ เออ ไม่ถึง ไม่ถึง เอ้า ระเบิดแต่ลงจอดคืออะไร นี่ไงที่ถ่ายรูป เฮ้ย <laughs> ตัวหาอะไรมันเกาะสามตา เห็นไหมครับ เห็นไหม มันมีตัวสามตาเกาะอยู่ เดี๋ยว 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 ไอ้ยีราฟมึงอย่าทำคองอแงกดิ เอ้ย โคล่าวะ เฮ้ย ดีดีดิ โอ้ย โอเค พ่อมึง ตกไม่สวยเลยบักฮัม เฮ้ย ทำไมแหลกวะ เอา ใจเย็น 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 โอเค 262 เยี่ยมยอด 263 ไปเรื่อยๆ โอเค 200 เอ้ย ทำไมมันแหลกวะ ถ้าคลิปแหลก แหลกมากไปก็ขออภัยนะครับ โอเค 265 เราบินกันเรื่อยๆนะฮะ เอ้ยเลยเลยเลย เอ้า บักฮามึงเอ้ย เอ้ย ถึง เยี่ยมแหม่ลงตรงกลางพอดีสวยงามมากเลยโลแพะ เอ๊ะ เหมือนว่าเราจะบินออกป่าแล้ว แล้วล่วง โอเค เราจะบินออกป่าแล้วใช่ป่าวะ น่าจะนะ เอา เอ้ย มันแหลกว่ะ ไอ้ระเบิดไป2ทีแล้วนะ โอเค แหลกจัง ทำไมคลิปนี้แหลกจัง โอ้ อันนี้ต้องค่อยๆย้อน เยี่ยม โอเค 269 นั่นไงล่ะ อึ ตกตรงนี้หลายศพแล้วเนี่ย ชิบหาย อึ What the fuck โอเค แทน 270 มา โอเค เอาละฮะ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะขอรับ สวัสดีครับ